ทำให้สามคลิป ซ้อนกันแบบนี้สวยๆทำได้ง่ายๆโดยการตัดต่อนะครับ เริ่มต้นเข้าที่ CapCut เลยนะครับ กดเข้าไปเลย บวกโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ กดบวกโปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปที่เราถ่ายไว้นะครับสามคลิปนะครับผม เข้ามาเราจะมาเจอหน้านี้นะครับ คือ เราจะถ่ายคลิปดอกไม้ไว้สามคลิปนะครับผม อ่า มีดอกชมพู ดอกสีเหลือง แล้วก็ดอกสีขาวนะครับผม อ้าว ติ๊กที่ ไฟล์ที่สองเลยนะครับ ดอกไม้สีเหลืองนะครับผมเลื่อนหาคำสั่ง ภาพซ้อนนะครับ แล้วเลื่อนมาให้ตรงกับ คลิปแรกนะครับผม เลื่อนมาให้ตรงกับ คลิปแรก ไฟล์ที่สามเหมือนกันนะครับ เลื่อนหาคำสั่งภาพซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วลากลงมา ให้ต่อเป็นแถวที่สามนะครับผม จะได้แบบนี้ มาตัดส่วนที่ไม่เอาออกก่อนเลยนะครับ ผมจะตัดส่วนนี้ออก แล้วก็ตัดส่วนนี้ออก แล้วก็ตัดส่วนนี้ออก เราจะได้คลิปสวยๆสามคลิปเรียงกันแบบนี้นะครับผม ติ๊กที่ ไฟล์ดอกไม้สีขาวนะครับผม แล้วเลื่อนหาคำสั่ง mask คำสั่ง mask อ่า เจอแล้ว เลือกแนวนอนนะครับ อ่า เราจะได้แบบนี้นะครับผม เราก็พยายาม แบ่งให้ได้สักสามช่องนะครับ กะให้พอดีพอดี แล้ว เลื่อนปีกนกลงนิดหน่อยนะครับ ให้ให้ให้ลางๆนิดหน่อย อ่า ดูสวยงามนะครับผม ไม่ต้องเยอะนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วกดถูกนะครับ ติ๊กที่ไฟล์ดอกไม้สีเหลืองนะครับผม กดที่คำสั่ง mask แนวนอนเหมือนเดิมนะครับผม อ่า แล้วลากลงมา แล้ว กะแบ่งให้พอดีพอดีเหมือนเดิมนะครับผม ประมาณนี้ ใส่ปีกนกนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ กดถูกออกไปนะครับผม แล้วเรามาทำการจัดภาพนะครับ อ้าว ติ๊กที่ไฟล์ดอกไม้สีขาวก่อนนะครับผม เราเลื่อนขึ้น อ่า ประมาณนี้นะครับ เลื่อนขึ้นประมาณนี้ มาจัดดอกไม้นะครับผมจัดดอกไม้ให้ ให้กล้องเรา เวลาถ่ายจะได้ดูสวยๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ลากลงมานิดนึง ประมาณนี้นะครับ ข้างบนถ้ายังไม่สวยเท่าไหร่ก็ มาที่คำสั่ง mask เหมือนเดิมนะครับผม คำสั่ง mask อ่า เราก็ มาลากลากเส้นลงมานิดนึงประมาณนี้ อ่า แล้วก็ โอเค แล้วก็ลากขึ้นนิดนึงนะครับ เรากะ เราลากขึ้นข้างบนนะครับผมกะให้ภาพ balance กันหน่อย อ่า ภาพที่สอง อ่าแล้วก็ภาพที่สาม ลองกดเล่นดูนะครับอ่าจะได้แบบนี้นะครับผม เล่นวิดีโอสาม คลิปพร้อมกัน ง่ายๆสวยๆนะครับเทคนิคนี้เพิ่มเสียงนะครับผมเพิ่มเสียง ใส่เสียงที่เรา ทำไว้นะครับ ให้น่าดู และก็น่าฟังเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ใส่เสียงเสร็จแล้วเซฟนำออกไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม